สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีคอนเทนต์แนวใหม่เนี่ยจะมาฝากทุกคนกันได้มีแฟนคลับจำนวนมากเนี่ยบอกผมมาว่าพี่เจษอยากให้พี่เจษเนี่ยทำคลิปสรุปเหตุการณ์ไม่ว่าจะเป็นสงครามหรือเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์อะไรก็ได้แบบสั้นๆมาให้หน่อยเพราะบางคนเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้อยากจะศึกษาลึกๆเกี่ยวกับเรื่องนั้นแต่อยากรู้เฉยๆนะครับผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นในเหตุการณ์นี้น้องๆบางคนอาจจะเอาไปใช้สอบหรือบางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ในเหตุการณ์นั้นเลยอยากได้ไว้เป็นความรู้ทั่วไปเฉยๆเพราะฉะนั้นก็จัดมานะครับผมเดี๋ยวเราจะสรุปเหตุการณ์มาให้แบบที่เรียกว่าเนื้อเนื้อเน้นๆภายใน5นาทีจบนะครับซึ่งเหตุการณ์ที่เราจะมาสรุปอันแรกเลยเนี่ยคือสงครามเวียดนามนั่นเองนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมการสรุปเหตุการณ์สงครามเวียดนามใน5นาทีกันไปกันเลยครับสงครามเวียดนามหรือชื่ออย่างเป็นทางการอีกชื่อหนึ่งคือสงครามอินโดจีนครั้งที่2เป็นเหตุการณ์สงครามนะครับผมที่เกิดขึ้นในช่วงยุคสงครามเย็นกินเวลาไปทั้งหมดเนี่ยเกือบ20 ปีตั้งแต่ช่วงปี 1955 ไปจนถึงปี 1975 มันเป็นสงครามอย่างเป็นทางการระหว่างเวียดนามเหนือที่สนับสนุนโดยรัฐคอมมิวนิสต์อย่างโซเวียตและจีนกับเวียดนามใต้ที่ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาและชาติพันธมิตรต่างๆซึ่งถึงบอกว่าเป็นการสนับสนุนเนี่ยแต่อเมริกาเนี่ยนะครับผมก็ได้ส่งทหารเนี่ยเข้ามารบกับกองกำลังของเวียดนามเหนือโดยตรงด้วยสงครามครั้งนี้เนี่ยนะครับผมถึงแม้ว่าจะชื่อสงครามเวียดนามเนี่ยแต่สมรภูมิของมันเนี่ยกว้างไปกว่านั้นครอบคลุมพื้นที่ประเทศต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลักๆก็จะเป็นเวียดนามลาวและกัมพูชาซึ่งที่มาของสงครามครั้งนี้เนี่ยมันเกิดจากผลของการขยายอิทธิพลของสองค่ายอุดมการณ์หลักในโลกหลังสงครามโลกครั้งที่2นั่นก็คือฝั่งของโลกเสรีและฝั่งของคอมมิวนิสต์ที่อเมริกาเนี่ยนะครับผมต้องการจะควบคุมการขยายอิทธิพลของอุดมการณ์คอมมิวนิสต์ในภูมิภาคต่างๆโดยเฉพาะในพื้นที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั่นเองจุดกำเนิดของสงครามครั้งนี้เนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่ามีที่มาเนี่ยตั้งแต่ช่วงจบสงครามโลกครั้งที่2หมาดๆในช่วงนั้นเนี่ยพื้นที่ของประเทศเวียดนามกัมพูชาและลาวในปัจจุบันเนี่ยมันคือหนึ่งในอาณานิคมของฝรั่งเศสหรือ French Indochina ซึ่งพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยก็ถูกครอบครองโดยญี่ปุ่นในช่วงของสงครามซึ่งพอจบสงครามญี่ปุ่นเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปทางฝรั่งเศสเนี่ยก็อยากจะนะครับผมกลับมาครอบครองพื้นที่ตรงนั้นเหมือนเดิมแต่พวกเขาเนี่ยก็เจอกับการต่อต้านอย่างหนักจากกองกำลังคอมมิวนิสต์ที่มีชื่อว่าเวียดมินที่นำโดยโฮชีมินซึ่งพวกเวียดมินเนี่ยนะครับผมก็ได้ต่อสู้กับกองกำลังฝรั่งเศสเป็นที่มาของสงครามอินโดจีนครั้งที่1ฝ่ายของเวียดมินเนี่ยสามารถยึดตอนเหนือของเวียดนามไว้ได้และทำการสถาปนาสาธารณรัฐประชาธิปไตยเวียดนามขึ้นมาซึ่งในปี 1954 เนี่ยก็ได้มีการเซ็นสนธิสัญญาสงบศึกกันและเป็นการแบ่งเวียดนามเป็น2ส่วนอย่างเป็นทางการซึ่งพอหลังจากการแบ่งประเทศแล้วเนี่ยนะครับในตอนแรกก็มีการเสนอนะครับผมการรวมชาติกันอีกครั้งแต่ผ่านการเลือกตั้งว่าระหว่างผู้นำของเวียดนามเหนือและเวียดนามใต้เนี่ยถ้าเกิดใครเลือกตั้งชนะเนี่ยนะครับผมประเทศเนี่ยก็จะถูกปกครองด้วยระบอบนั้นๆไปแต่การเลือกตั้งนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาเพราะเขาเชื่อว่าถ้าเลือกตั้งกันจริงๆเนี่ยยังไงโฮชีมินห์เนี่ยนะครับผมต้องเป็นฝ่ายชนะแน่นอนเมื่อเวียดนามใต้ไม่ยอมเลือกตั้งเนี่ยผู้ฝักใฝ่ในคอมมิวนิสต์จำนวนมากที่อยู่ในเวียดนามใต้เนี่ยนะครับผมเลยตั้งกองกำลังขึ้นมาเพื่อโค่นล้มรัฐบาลซึ่งกองกำลังนั้นเนี่ยมีชื่อว่าเวียดกงนั่นเองนะครับในปี 1955 เนี่ยอเมริกาเนี่ยนะครับผมจึงเข้ามาสนับสนุนรัฐบาลของเวียดนามใต้ในการต่อสู้กับกองกำลังเวียดกงที่สนับสนุนอย่างเปิดเผยโดยรัฐบาลเวียดนามเหนือซึ่งการสนับสนุนในช่วงแรกๆเนี่ยทางอเมริกาเนี่ยนะครับผมยังไม่ได้ส่งทหารเข้าไปรบแต่จะเป็นการนะครับผมส่งเสบียงส่งอาวุธส่งทรัพยากรและใช้ bombing campaign หรือภารกิจของการทิ้งระเบิดในพื้นที่เป้าหมายสำคัญต่างๆทั่วภูมิภาคอินโดจีนจนในปี 1965 ซึ่งเป็นยุคของประธานาธิบดีลินดอนบีจอห์นสันทางอเมริกาเนี่ยได้ทำการส่งทหารไปรบในสมรภูมิภาคพื้นเป็นครั้งแรกในปฏิบัติการที่มีชื่อว่า Rolling Thunder และเมื่ออเมริกาส่งทหารไปรบเนี่ยกลับกลายเป็นว่านะครับผมได้รับการสูญเสียมากกว่าที่คิดและปฏิบัติการทางทหารหลายครั้งเนี่ยนะครับผมก็ไม่ประสบความสำเร็จทำให้แรงสนับสนุนจากประชาชนในสงครามครั้งนี้เนี่ยก็ค่อยๆน้อยลงน้อยลงจนกลายมาเป็นการต่อต้านนะครับผมมีม็อบมีการประท้วงให้ยุติสงครามครั้งนี้ขึ้นมาจนจุดเปลี่ยนของสงครามอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับผมเกิดขึ้นในยุทธการที่มีชื่อว่า Tet Offensive หรือการรุกตุดยวนมันเป็นเหตุการณ์ที่กองกำลังเวียดกงและเวียดนามเหนือเนี่ยนะครับได้ทำการบุกเข้าตีเมืองใหญ่ของเวียดนามใต้หลายเมืองนะครับผมในวันตรุษยวนในยุทธการครั้งนี้เนี่ยถึงแม้ว่าทางยุทธวิธีแล้วเนี่ยทางสหรัฐและเวียดนามใต้จะเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะไปแต่ในทางยุทธศาสตร์เนี่ยกลายเป็นสหรัฐเนี่ยพ่ายแพ้ยับเยินเพราะอะไรกันเพราะเมืองหลายๆเมืองเนี่ยนะครับผมได้พ่ายแพ้ให้กับกองกำลังเวียดกงไปถึงแม้ว่าสหรัฐและเวียดนามใต้เนี่ยจะสามารถยึดกลับมาได้แต่ข่าวมันออกไปแล้วบวกกับการสูญเสียนะครับผมของทหารอเมริกันจำนวนมากทำให้รัฐสภานะครับผมและสาธารณชนของสหรัฐเนี่ยไม่อยากจะสนับสนุนสงครามเวียดนามอีกต่อไปด้วยเหตุนี้เนี่ยในยุคของประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันในปี 1969 เนี่ยเลยเกิดสิ่งที่เรียกว่า Vietnamization มามันคือนโยบายที่สหรัฐเนี่ยนะครับผมเริ่มจะถอยตัวตีตัวออกห่างจากเวียดนามใต้แล้วก็กลับมาสนับสนุนด้วยยุทโธปกรณ์ด้วยการทิ้งระเบิดเหมือนเดิมลดจำนวนกำลังพลภาคพื้นจนในปี 1973 เนี่ยทางรัฐบาลสหรัฐก็ได้เซ็นสนธิสัญญาสงบศึกกับรัฐบาลเวียดนามเหนือและถอนกำลังทางทหารออกจากภูมิภาคอินโดจีนทั้งหมดนั่นเนี่ยนะครับผมทำให้ในปี 1975 ซึ่งเป็น 2 ปีต่อมาเนี่ยรัฐบาลเวียดนามใต้ที่พยายามต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดอย่างหนักเนี่ยสุดท้ายก็พ่ายแพ้ลงไปจากการบุกกรุงไซง่อนของทางกองทัพเวียดนามเหนือนั่นเองนะครับซึ่งจุดนี้เนี่ยนะครับผมก็นับว่าเป็นการยุติสงครามเวียดนามอย่างเป็นทางการและประเทศเวียดนามก็กลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งภายใต้รัฐบาลคอมมิวนิสต์นั่นเองนะครับก็นี่แหละครับผมเป็นการสรุปเหตุการณ์สั้นๆของสงครามเวียดนามภายในประมาณ 5 นาทีแล้วกันเนาะอาจจะเกินมานิดนึงหวังว่าคลิปนี้เนี่ยนะครับผมจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไม่มากก็น้อยนะครับเพราะเรียกได้ว่าคัดกันมาแต่เนื้อๆเลยถ้าชอบใจกันยังไงอยากฟังเหตุการณ์ไหนอีกเนี่ยก็สามารถขอเรากันมาได้เลยนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชม bye bye ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ก่อนจากกันไปเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามีหลายคนเนี่ยนะครับผมชอบในเรื่องของประวัติศาสตร์แล้วก็อยากลองทำ YouTube ของตัวเองขึ้นมานะครับผมแต่ยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการตัดต่อไม่ว่าจะเป็นตัดต่อคลิปหรือว่าการทำหน้าปกยังไงให้มันน่าสนใจให้มันดึงดูดคนเข้ามาดูซึ่งผมต้องบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับผมก่อนที่จะเริ่มทำช่อง History World เนี่ยก็ไม่มีนะครับประสบการณ์ในด้านนี้เลยซึ่งผมเนี่ยได้ไปเรียนรู้นะครับผมวิธีการตัดต่อเนี่ยมาจากคอร์สเรียนจาก Future Skill ซึ่ง Future Skill เนี่ยนะครับผมก็เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมคอร์สเรียนต่างๆจากหลายสายงานอาชีพมากๆเลยตั้งแต่การเขียนโปรแกรมการตลาดการหัดทำธุรกิจไปจนถึงนะครับผมครีเอทีฟอย่างการตัดต่อคลิปการใช้ Photoshop ซึ่งผมเนี่ยได้เรียนรู้การใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro เนี่ยนะครับผมจาก Future Skill เนี่ยแหละจนสามารถเรียนรู้จนใช้งานนะครับผมตัดต่อคลิปออกมาได้ทุกวันเรียกได้ว่ามีแทบจะทุกอย่างเลยนะครับผมวิชาต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปเลือกเรียนกันได้ตามความต้องการของตัวเองเลยซึ่งทางเราเนี่ยนะครับผมก็มีโค้ดส่วนลด 50% สำหรับใครที่อยากซื้อแพ็กเกจ1ปีเรียนคอร์สไหนก็ได้เรียนกี่ครั้งก็ได้จ่ายเพียงก้อนเดียวนะครับผมจากราคาเต็มเนี่ย 9,948 บาทแต่เราให้ส่วนลดไปเลย 50% เหลือเพียง 4,974 บาทเท่านั้นเองเพียงแค่คุณใส่โค้ด AFFX History W นะครับผมตามนี้เลยก็จะได้รับส่วนลดตรงนี้ทันทีหรือถ้าเกิดใครไม่อยากจ่ายเป็นแบบบุฟเฟ่เนี่ยนะครับผมอยากเรียนแค่วิชาเดียวเนี่ยก็มีส่วนลดเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะวิชาไหนเนี่ยใส่ส่วนลด AFFX History W1 ลดไปเลยนะครับผม100 บาทจากคอร์สไหนๆก็ตามคุ้มค่าสุดๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันสามารถสร้างอาชีพให้เราได้จริงๆอยู่ที่ว่าเราชอบอะไรและเราชอบแบบไหนก็ไปเลือกหาเลือกดูเลือกเรียนรู้กันได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอฝากสิ่งดีๆไว้ก่อนจากการเพียงที่นี้แล้วกันขอบคุณมากเลยครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ